พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เสด็จพระราชดำเนินในโอกาสทรงกราบนมัสการ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ณ สำนักสหปฏิบัติ ค่ายอารยภาภิวัฒน์ มูลนิธิบรรจงสนิทสหปฏิบัติ เลขที่ 70 บ้านทับกระดาษ ริมเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 เวลา 17 น.เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ ในการนี้ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ประยุทธ์ ประยุตโต ถือได้ว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดังนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้มีจิตศรัทธาน้อมนำในพระพุทธศาสนา จึงได้ถือโอกาสเป็นมงคลนี้ ได้เสด็จไปกราบสักการะ ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ หากมีภาพสวยงามจากเพจกลุ่มคนรักพลตรีสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ทางช่องจะได้นำมาให้ทุกคนได้รับชมกัน วันนี้สวัสดีค่ะ